โรคบางอย่างจำเป็นที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือทางกาย เช่นกายภาพบำบัด เนื่องจากกายภาพบำบัดเนี่ยที่โรงพยาบาลก็มีน้อย เดี๋ยวนี้ผู้ป่วยนะเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเยอะ มีผู้ป่วยที่บาดเจ็บ หลายกรณีที่มีความจำเป็นต้องได้รับบริการกายภาพบำบัดเนี่ยรอคิวนาน
การที่ไปโรงพยาบาลมันไม่ง่ายจริงๆค่ะ ทั้งเรื่องที่จอดรถทั้งเรื่องการเดินทาง1วันอะหายไปเลยค่ะ
บางทีการไปโรงพยาบาลครับไปถึงก็ไม่ได้ทำทันทีก็ต้องไปรออีก คนไข้ก็จะเหนื่อยเหนื่อยทั้งการเดินทางเหนื่อยทั้งการที่จะต้องไปนั่งรอ
แต่ละโรงพยาบาลมันจะมีนักกายภาพบำบัดอยู่จำนวนหนึ่งที่จำกัด แล้วก็ต้องจริงๆต้องดูแลคนไข้ทุกโรค ไม่ใช่เฉพาะ 4 โรคนี้ เพราะฉะนั้นจริงๆคนไข้เนี่ยมีเยอะมากที่จะต้องการกายภาพบำบัดในแต่ละวันนะคะ การที่สามารถที่จะกระจายภาระงานเนาะไปให้นักกายภาพบำบัดที่อยู่ที่อื่น ก็น่าจะช่วยระบบสาธารณสุขได้เยอะเลยค่ะ
เราก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้กระจายบริการเหล่านี้ออกไปข้างนอกโรงพยาบาลบ้าง ก็เป็นแนวคิดเรื่องของการเชิญชวนเอกชนมาเข้าร่วม เอาทรัพยากรของฝั่งเอกชนเนี่ยมาให้บริการประชาชนสิทธิ์บัตรทอง ร่วมกับภาครัฐ ก็จะทำให้การเข้าถึงบริการเป็นไปได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็ทั่วถึงขึ้นครับ เราก็จะผูกคลินิกกับโรงพยาบาล แทนที่มาโรงพยาบาลแล้วแน่นก็ไปดูคลินิกไหนใกล้บ้านเรามากที่สุด คนไข้ก็พร้อมที่จะเลือกได้
หนึ่งก็ต้องเป็นคนไข้บัตรทองสิทธิ์ UC นะครับสองก็คือต้องป่วยใน 4 กลุ่มโรคนะครับโรค stroke นะครับไขสันหลังได้รับการบาดเจ็บ spinal cord injury เนาะแล้วก็สมองได้รับการบาดเจ็บ brain injury แล้วก็สุดท้ายที่เพิ่มมาใหม่ก็คือเรื่องของหลังผ่าตัดข้อสะโพก hip fracture ซึ่งคนไข้ 4 กลุ่มโรคนี้ต้องอยู่ในระยะ golden period คือ 6 เดือนหลังจากที่ discharge ออกจากโรงพยาบาลนะครับคือคนไข้นะครับสามารถเข้ารับบริการกายภาพได้โดยการส่งต่อ 2 รูปแบบนะครับ รูปแบบที่1นะครับส่งผ่านโรงพยาบาลที่คนไข้ admit อยู่ ซึ่งคนไข้ก็สามารถให้โรงพยาบาลเนี่ยส่งต่อเคสถึงคลินิกกายภาพบำบัดโดยตรงได้ วิธีที่2นะครับก็คือให้ศูนย์บริการสาธารณสุขที่คนไข้อยู่ในละแวกนั้นนะครับช่วยส่งให้นะครับ โดยกระบวนการวิธีที่2เนี่ยคนไข้จะต้องไปแจ้งกับศูนย์บริการสาธารณสุขก่อนครับ เมื่อทางทีมนั้นเห็นสมควรว่าคนได้รับการกายภาพ เขาก็จะส่งต่อมาคลินิกกายภาพบำบัดที่อยู่ใน area นั้นที่เป็นเครือข่ายกัน พอเคสเข้ามาในระบบเราก็จะโทรนัดกับญาติแล้วก็ลงไปเยี่ยมเลย Golden Period ของเราไม่ได้แค่โฟกัสที่คนไข้อะครับ อันนี้เราจะลงไปถึงการดูแลของญาติด้วย เพราะว่าเราก็ถือว่าญาติเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลคนไข้ คนไข้บางคนจำเป็นต้องพึ่งพาคนอื่น การดูแลที่ถูกต้องอะครับ เราจะต้องสอนญาติด้วยเสมอ ในช่วงสำคัญที่สุดคือ 6 เดือนแรก
การทำกายภาพบำบัดที่บ้านเนี่ยมันจะทำให้นักกายภาพบำบัดเนี่ยก็จะเห็นสิ่งแวดล้อมของคนไข้ว่าอ๋อบ้านเขามีลักษณะเป็นยังไงเนอะเขาจะต้องเดินไปที่ไหนกินข้าวยังไงเข้าห้องน้ำยังไงอะไรต่างๆเนี่ยค่ะวิธีการฝึกของนักกายภาพบำบัดเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพขึ้นแล้วก็ทำให้คนไข้เนี่ยสามารถที่จะดูแลตัวเองอย่างน้อยในพื้นฐานชีวิตประจำวันได้แล้วก็ลดภาระของผู้ดูแลได้มากเลยค่ะนอกจากช่วยตัวคนไข้เองแล้วก็ยังช่วยครอบครัวเพราะว่าจริงๆเนี่ย หนึ่งคนป่วยมันคือทั้งครอบครัวเนี่ยมีภาระหรือมีความ ทุกข์ใจเนาะหรือทุกข์กายหรือมีภาระอื่นๆขึ้นมามากมายเลยนะคะก็คิดว่าจริงๆความเป็นนักกายภาพบำบัดเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะแบ่งเบาภาระอันนี้ได้แล้วก็ช่วยให้คนไข้เนี่ยนำไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น ในแพร่งที่ไม่เป็นคนพิการได้อะค่ะ
เราก็อยากให้เขากลับมาเหมือนเดิมให้เยอะที่สุดนะคะเพื่อชีวิตของเขาอะตัวเขาเอง พอเรารู้ปุ๊บเราก็ ดีใจมากนะคะว่ามี สิทธิประโยชน์เยอะแยะแล้วเจ้าหน้าที่น่ารักมาก กับภาครัฐเราแบบเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยอะเขาคุยแบบเหมือนเอกชนเลยอะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้จักใครเราบอกต่อ ให้ช่วยมาใช้อะไรเงี้ยให้ช่วยศึกษากันมีประโยชน์มากค่ะ
เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าความแออัดที่โรงพยาบาลก็จะลดลง อันที่2คนไข้ก็เดินทางได้สั้นขึ้นสะดวกขึ้นคิวก็จะไม่ยาวเราหวังว่าอันเนี้ยจะเป็น concept ใหม่ในการดูแลผู้ป่วยครับยิ่งทำเร็วและต่อเนื่องยิ่งดีครับเราเห็นตัวอย่างเยอะเลยที่กลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติมากที่สุดเลยถ้าเราดูแลเขาดี เร็วพอวันหนึ่งเขาจะกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติมันเท่ากับช่วยประเทศได้เยอะมากเลยลดค่าใช้จ่าย ทำให้ คนคนหนึ่งเนี่ยสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้และสร้าง GDP ให้ประเทศได้ด้วยอันนั้นเป็นหมุดหมายของเราครับ